อะไรวะ
เขาบอกว่าตอนนี้คุณโดนจับแล้วในคดีฟอกฟันเหลือง
ไอเนี่ยมึงฟอกฟันเหลืองเหรอ
พ่อจะโดนจับแล้วประมาณ1 ปีนะ คดีฟอกฟันเหลือง โอ้พี่ก็พูดแรงโคตรเนาะ
มึงก็พูดกับน้องกูแรงง่ายนี่เคยไป
อย่าให้มีครั้งที่สอง
ถ้ามีครั้งที่สอง
อย่าให้มีครั้งที่สาม
แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะ
ครั้งที่สี่นี่ไม่ควร
แน่หอย
ภาษาอังกฤษวันละคำวันนี้เสนอคำว่า he ครับ TAD แปลว่าสวัสดีขอบคุณครับ
อ่านว่าสวัสดีเหรอ โอ้ฮิโคแท thank you I love you bro
ตอบหน่อยครับ นมเปรี้ยวทำมาจากอะไร
นมเปรี้ยวทำมาจากเอามะนาวให้วัวกินพอวัวให้นมมาเราก็จะได้นมเปรี้ยวนี่เป็นยังไง เรื่องแบบนี้นะมันอยู่ที่ปอด
ถุงละ 100
มีควายหนึ่งตัวนกสามตัวตัวหนึ่งเกาะหัวตัวหนึ่งเกาะตัวตัวหนึ่งเกาะหางตรงไหนหนักสุด เป็นหรอถึงรู้
หัว
ผลวิจัยออกมาแล้วการนั่งเล่นเกมทำให้เสียชีวิตได้
นี่
ถ้านั่งเล่นใกล้งูจงอาง วันนี้ผมไปหาหมอมาหมอบอกผมจะอยู่ได้อีกไม่นานผมเสียใจมาก
คลินิกปิด
ใช่ครับคลินิกจะปิดแล้ว
และทำไมมึงไม่ไปแต่เช้า
พวกคุณเคยคิดกันไหมว่าเราเรียนสูงสูงกันทำไมในเมื่อเรายังไม่เคยเห็นครูขับแลมโบมาสอนเลย
น่าทำไมเราถึงคิดไม่ได้วะเฮ้ยจริงๆด้วยให้เราเรียนสูงไปทำไมในเมื่อชั้นหนึ่งมันก็เดินได้แม่งต้องขึ้นลิฟต์อีกไปเรียนสูงลำบากเหนื่อยก็เหนื่อยแม่งไม่ใช้สมองคิดนะคนพวกนี้อย่าให้มีครั้งที่สอง
คนที่ดื่มน้ำท่อมนะครับ เลิกได้เลิกผมนั่งกินกับเพื่อนอายุดีๆเพื่อนหลับ เมียมันเตะก้านคอ
เฮ้ แล้วไปฉีกอีกคุณนึกว่ากินข้างงูจงอางซะแล้ว
เมื่อวานไปเซเว่นมาเสียเงินไป700,000หน้าแห้งหมด
ทำไม เพราะว่า
ขับรถชนเซเว่น
ตัวเล็กผมดูใน mission ให้แล้วเนี่ย
เมื่อตอนเย็นผมไปห้องแฟนเดินเข้าห้องไปเจอรองเท้าวางเกือบ10 คู่ สรุปมันคือคนหรือตะขาบ
โง่ชิบหายเลยแค่นี้คิดไม่ได้เรื่องง่ายๆเรื่องพื้นฐานของชีวิตคิดไม่ได้แม่งเอ้ยกิ้งกือเป็น10คู่กิ้งกือแต่บางทีถ้าเป็นอาจจะเป็นกิ้งกือที่มี10ขาลองคิดดูเนี่ยคนฉลาดเขาคิดแบบผม
พี่เจมผมไม่มีตังกินข้าวแล้วผมมีอยู่65
โซเล
บาทมันไม่พอซื้อข้าวมันซื้อได้แต่เบียร์ขวดหนึ่ง
เอาไปซื้อเบียร์ ซื้อเบียร์แล้วข้าวก็ไม่ต้องกินโอ้สบายปะโถถ้าระหว่างคุณลังเลระหว่างคุณจะซื้อบ้านหรือซื้อเบียร์ให้คุณซื้อเบียร์เพราะว่าถ้าคุณกินเบียร์เมาปุ๊บคุณจะนอนที่ไหนก็ได้บ้านไม่ต้องสนใจมันขอบคุณมาก
พี่เจมแม่ยายผมบอกว่าเมียคลอดใหม่ต้องให้เมียไปอยู่ไฟแล้วเมียจะไม่หมดหรอครับ
ที่สัตว์ที่ เร็วมาก
ดูพี่เพลินเกินไปไฟไหม้เมียดำหมดเลยแม่ยายจะด่าผมไหมพี่
เมียไม่ด่าคนโง่อย่างนี้ทำผัวอย่างนี้เลย
ครูบอกให้เรียนสูงสูงเห็นแต่ขับมอไซค์มาสอนไม่เห็นนั่งรถกระเช้ามาสอนเลยแสดงว่าครูตกต่ำ คุณเจมผมเรียนคณิตเขาว่า1 บวก 1 เท่ากับ 2แต่ทำไมทุกวันนี้ผมยัง1 บวก 1 เท่ากับ 1อยู่เลยหรือผมหา1ไม่เจอเลยได้0
น่าจะหาไม่เจอน่าจะหาสมองไม่เจอ
เอาไป1 0 0ท่านแน่หันดูไวเลยนะผมไปเซเว่นวันนี้ผมไม่เสียตังค์แถมสบายด้วย
สุดยอด
ผมเอาผ้าห่มกับหมอนไป ซอยฮีทีทียิบเธอบอกเต็ม10ให้2ผมจะร้องไห้
เดี๋ยวมันก็บินอีกหรอกแม่งบินไปรอบนึงแล้ว
ที่เขาซื้อเก้าอี้ให้เพราะจะได้นั่งในใจเขาได้ด้วย
เขาบอกว่าเธอเข้ามาอยู่ในใจฉันสิเข้าไปแล้วคนเยอะจิ๊บหายแม่งต้องใส่แมสเลยยืนกันแบบ อาจได้เหมือนถั่วลันเตากูนึกว่าโรงพยาบาลรัฐ
ส่วนผมไปซื้อสบู่รักมาเขาบอกซื้อ1แถม1ผมรีบเดินออกมาเลยเพราะ2รักบอกรับไม่ไหว
สองรักฉันรับไม่ไหวเธอมีแต่คนโง่อย่างนี้ไงใครมันจะรักวะ
รถอะไรเซ็กซี่ครับ
ยอม
เฉลยแลมบีกินี่
แลมโบกินี่แลมโบกินี่มึงซื้อมาให้ใครใส่วะ
ตามหาพญานาคมือสองสภาพดีครับ
วัน บ้านผมมีขายสภาพดีเจ้าของใช้เองเจ้าของใช้เองเช็คระยะตลอดล่าสุดก็เพิ่งไปถ่ายน้ำมันเครื่องมา
เอาใหม่ๆรถไฟมีกี่ขา
มีขาเดียวเพราะไปแล้วไม่กลับ
รถไฟบ้านไหนมีขา
เล็กเล็กเด็ก 400
ถ้าให้เติมหัวใจต้องไปหาคนที่ใช่นะครับ
ผมมีคนที่ใช่อยู่ในหัวใจของผมแล้วทุกวันนี้ผมชีวิตผมมีความสุขดีความสุขของผมมันเอ่อล้นอยู่ในหัวใจนอนก็ไม่ได้เดี๋ยวมันจะไหลออกทางหู
โอ้มัน
หนาวอ่ะพี่หนาวก็ให้หาคนกอดแต่ถ้าอยากได้คนถอดไปอาบน้ำพี่เจมส์ครับผมอยากเล่นรัดต้องสเปคอะไรบ้างขาวขาวอวบๆครับน้องครับ
เจมรู้ไหมครับว่าวงซิลลี่ฟูลเคยแต่งเพลงรณรงค์ให้ฆ่าสัตว์ชื่อเพลงคนที่ฆ่าช้าง
ทำไมล่ะ <laughs> คนที่ฆ่าช้างถุยยาอ่อนเหรอวะคนที่ฆ่าฉันฆ่าพระ
ร้องเพลงวงแคทให้ฟังหน่อยครับ
เช็ดน้ำตา
อยากฟังอยู่ตรงนี้เสมอไม่ใช่เพลงนี้
แล้วมองกัน ฉันเป็นใคร เธอลืมไปแล้วหรืออันนี้พี่แคทชื่อเต็มคือชื่อพี่แคทแดงป่วย
วันนี้ผมไปตรวจสุขภาพมาหมอบอกให้ลดน้ำตาลผมละงงลดน้ำตาลจะขับยังไงผมขับไม่เป็น
มัน
กูนั่งคิดอยู่ในใจอะไรวะทีหลังบอกหมอว่าขอลดอ้อยได้ไหมเออลดน้ำตาลเป็นแบบกันแล้วไงลดอ้อยมันยังไม่กันคุณบอกขอเลยทีหลังอ่ะคุณแก้ปัญหาเฉพาะตัวเองสิแก้ปัญหาเฉพาะตัวเองไม่ได้หรอ
วันนี้สาวเดินมาถามผมว่าเอาอกหรือเอาสะโพกดี ผมนี่เขินเลยสักพักเขาถามจะเอาน้ำจิ้มไหม
พูดหล่อ เขาขายไก่หรือเปล่าทีหลังคุณบอกเขาเลยว่าผมกิน KFC แล้วผมไม่เอาไก่พี่ทีหลังบอกเขาไปมันก็บอกว่าเป็นเกาผมเป็นเกาครับอ๋อเป็นเกาเป็นโรคครับไม่เป็นเกากับตัวเองนี่
สวัสดีครับ ผมเมสซี่ครับ ผมขอสูตรตกปลากระพงหน่อยครับ ตกยังไง
<laughs> เมสซี่ขอสูตรตกปลากระพงเหรอทำไมไม่ไปตีชะโดมสนุกกว่าฮะนี่คิดไม่ได้ไงโรนัลโดเขามาขอสูตรตีชะโดไปนี่ คิดไม่ได้เมสซี่ปรับปรุงตัว
หนุ่มฮอตที่เธอใฝ่ฝันมันไม่ดุดันเท่าผมหรอก
หนุ่มฮอตที่เธอฝันมันไม่ดุดันเท่าผมหรอกเฮ้ยเป็นหมาหรือไง
ช้างน้อยที่เธอเห็นมันไม่เหม็นเท่าเธอหรอก
<laughs>
ซอยสาวจนขาเสียเธอหนีไปเพราะไม่เลียผมเสียใจ
แล้วไม่ทำก่อนสิ่งที่มันต้องทำมันเรียงลำดับ1 2 3ดิแม่งเอ้ยแม่งบันไดมี1ขั้น2ขั้น3ขั้น4ขั้นมึงเหยียบ1แล้วมึงข้ามไป4เลยเหรอ2 3 4ทำให้มันถูกต้องนี่สมควรนะนี่
นักวิจัยบอกว่าที่งูจงอางไม่มีลายเพราะมันเล่นไอจี
เดี๋ยวที่หลังบอกมันสมัครเฟซด้วยหรือว่ามันอยากดู VK ให้มันล็อกอินผ่าน Google ได้นี่งูจงอางไม่คิดไม่ได้ถ้างูจงอางเล่น WhatsApp มันก็จบแล้วแม่งไม่รู้จะพิษ ไม่ใช่งูจงอางนะไอ้คนโดเนทเนี่ย
พี่เจมส์ครับผมอยากจะชวนพี่มาเป็นเจ้าภาพงานฉลองลูกกำนันขี่จักรยานเป็นครับ
ลูกกำนันขี่จักรยานเป็นก็เชิญไปฉลองเหรอเดี๋ยวรอมันขี่มอเตอร์ไซค์เป็นซื้อบิ๊กไบค์ให้มันเลยเดี๋ยวไปฉลองให้ฉลองอัฐิทีเดียวเลย100 วันน่ะ
ผลวิจัยออกมาแล้วว่าคนจุดี้ใหญ่จะเสียงเล็กจริงไหมครับ
คุณอย่าไปเชื่อเรื่องพวกนี้นะมันเรื่องงมงาย
พี่ก็เผื่อนอ ถ้าปลาทูน่าหยุดว่ายน้ำจะเกิดไรขึ้น
ก็เป็นปลานิ่ง
ก็จะเป็นปลากระป๋องตราสามแม่ครัว
ไม่น่าจะเป็นปลากระป๋องตาปลายิ้มก็ได้ทำไมคุณรู้ว่าจะไปถามแม่ครัว
เขาปากห้อยอยู่แล้วครับ คนดูเขาห้อยตั้งแต่กำเนิดเกิดมาแล้วครับ แทงคนดูเลยไหมพี
จ่ริงแย่มากต้องทำปรับปรุงตัวเยอะขอบคุณมากที่เองช่วยพี่นี่มีคนอย่างเองนี่ปะทะ <coughs> น้องรักเมื่อกี้ก็มึงนี่แหละโดเนทมา
ค่าพยาบาลครับ
คุณจะไปฆ่าเขาทำไมแม่งเลวชิบหายเลยมึงฆ่าบุคลากรทางการแพทย์เลยมึงไม่ดีหรอกมึงโดนประหารชีวิตกูว่านี่คุณดูอีรีเวิร์สมันสั่งเสื้อผมนะมันบอกพี่ทำเสื้อตัวนี้ให้หน่อยเดี๋ยวพี่ขึ้นลายเสื้อแล้วส่งให้ผมหน่อยนะแล้วคุณดูลายที่มันให้ผมทำคือแบบ ไอ้ลายเสื้อนี่เอาไปให้พ่อมันใส่หรือเปล่าวะ
พี่จะเลือกอะไรระหว่างสมองกับเงิน1 ล้าน
เงินอยู่ว่าอยากได้ตังค์
ทำไมไม่เลือกทั้งสองอย่าง
<laughs>
เขาว่ากันว่าคนจูใหญ่ชอบยืนเต้น ล้อเล่น พี่ครับ ผมโดนจับเพราะผมค่าแท็กซี่
เฮ้ยมึงก็เลวเนาะ
ค่าแท็กซี่ไม่ได้จ่าย
มึงไปจ่ายค่ารถบัสด้วยเลยจ่ายหรือยังแม่งค่าแท็กซี่มึงยังชิ่งค่ารถบัสก็ไม่เหลือ
ผลการวิจัยออกมาแล้วครับ เด็กไทยไม่เคยลอกข้อสอบเพราะลอกแต่คำตอบ
ขอบคุณมากอันนี้ความรู้ใหม่เลยเก่งมากเลยถ้าลอกข้อสอบเดี๋ยวก็จะมีข้อสอบหลายชุดกากันเหนื่อยอีกทุย โว้ย
ถ้าการขำคือยาที่ดีที่สุด ทำไมเภสัชไม่ไปเปิดตลกคาเฟ่ล่ะครับ
เฮ้คุณจะติดตลาดดิวะ
ถ้าเกิดเป็นใบ้จะบอกให้เขาหยิบของยังไงครับ
เบ๊เบ๊
แล้วทำไมไม่ลุกไปหยิบเองไม่ได้ตาบอดนี่
<laughs>
ป๊อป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 กัดป๊อปป๊อปป๊อปสมโจยกระนุยทมทมขะเมาขะเมา พี่ครับ มีสาวมาบอกผมว่าน่ารักจังมีเบอร์ไหม ผมบอกก็มีบ้างเวลานอนน้อยเขาบล็อกผมผิดไร
แล้วทำไมมึงไม่นอนเยอะๆสมควรโดนด่าแล้วนอนเยอะๆตื่นมากินกาแฟมันก็หายแล้วไม่ใช่หายเบอร์นะสาวนะหายแล้ว
พ่อแม่ไม่ support ผมเลย
ทำไมอ่ะ
แย่งผมกด mage กับ carry
บอกไล่พ่อแม่ออกฮิวเลือดไม่เคยเล่น sup ไปเลยไม่ไปเล่นแต่ mage carry คนไทยหัวใจ carry เลยไงวะเปลี่ยนพ่อกับแม่ใหม่มีพ่อแม่เมื่อพร้อมเชื่อพี่น้อง
พี่ครับชีวิตผมมืดมนมากพี่ช่วยตีสองดอกจิกให้ผมเกิดหน่อย
เดี๋ยวมึงเอาเอ็ดโพดำแถบไปด้วยเลย
ห้ามเข้าแล้วผมมาคนเดียวผมจะหาจากไหนมาอีก17คนครับพี่
เขาบอกว่าต่ำกว่า18ห้ามเข้าจริงเฉพาะโต๊ะมึงก็ยืนอยู่ครึ่งผับแล้ว17คนมึงบ้าหรือเปล่าคือต่ำกว่า18เซนนะห้ามเข้า19เซนขึ้นไป ปรึกษาไงครับพี่งูจงอางกับจูพี่อะไรใหญ่กว่ากันครับพี่เราเคยเล่าให้ฟังนะใช่ไหมเนี่ยบางคนก็ไม่เคยฟังขับรถไปเที่ยวผับเมาเกือบจะหลับลงข้างทางขับรถไปจอดปวดฉี่ยืนฉี่ได้แป๊บหนึ่งงูเหลือมโผล่ขึ้นมาตัวเท่าแขนนี่มันชูหัวขึ้นอย่างนี้เลยมันพอมันเจอพี่ปุ๊บงูมันรีบมุดเลื้อยหนีกลับเข้าป่าไปเพราะว่างูเล็กมันกลัวงูใหญ่
วันนี้วันเกิดผมครับอวยพรให้หน่อยผมชื่อนายณัฐเศรษฐาวิทย์
ใช่หรอ
ไอซี่
พฤทธิสิโตเซพฤทริงคิด
Happy Birthday เศรษฐา จบ เนี่ยชื่อโคตรมดยาวแม่งชื่อหรือคำขวัญจังหวัดก็ไม่รู้คำขวัญจังหวัดผมน่าจะยาวไม่เท่าชื่อเมื่อกี้
หน้าไม่หวานส่วนปากไม่ต้องถามหมา
ไม่ได้ต่อเลย
เนี่ย
แน่นอน ผมมาเตือนภัยเกี่ยวกับบุหรี่ครับวันก่อนเพื่อนผมต้องไป
ทำไม
คุณโดนแบน
โรงพยาบาลเลยครับไปสูบใกล้งูจงอาง
งูกัดหัวชึบนี่ สูบบุหรี่อยู่เนี่ยงูกัดหัวชึบนี่ เอาเชือกนี่พันคอดึงให้แน่นการพิษแล่นเข้าสู่หัวใจ
หลับตานะครับนะลืมตาทำไม
โยนมาบร
ปลาอะไรบินได้ครับ
ปลากินยาวิเศษพี่เคยเจอแล้ว
ไม่รู้ครับผมถึงได้ถาม
ปลากินยาวิเศษพี่เคยเจอนะน้องวันนั้นมันบอกปลาอะไรบินได้มันบอกงูอะไรบินได้แบบงูกินยาวิเศษงูมันพ่อมันกินยาวิเศษเลยจิกปรีดปวดหัวก็ไปถึงวันเนี้ยแล้วมันก็ถามนกอะไรบินได้ตอบนกกินยาวิเศษบอกนกอะไรก็บินได้เกลียดกับมันมาถึงวันเนี้ยอีโดเนทนั่นนะเกลียดแม่งจนถึงวันเนี้ย
เล่นเกมเยอะอันตรายนะครับพี่ผมเสียเพราะเล่นเกมใกล้งูจงอาง
ทำไมล่ะ ที่มีเยอะมึงปล่อยให้งูจงอางเข้าบ้านเหรอฮะหรือยังไงมึงเล่นเกมในป่าช้าเลยไงงูแม่งเลื้อยกันเป็นสวนสัตว์เลยดิแม่งตายกันทุกวันเพราะงูจงอางนี่อันตรายมากกูนึกว่าจะเล่นเกมแล้วแบบเซลล์สมองตายอะไรอย่างงี้แม่งตายเพราะงูจงอางอีกแล้ว
แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
โอ้ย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 ตกใจหมดโอ้ยดูดิ1,000โอ้ที่จริงอะผมทำจมูกมาจมูกอะสันขนาดเนี้ยเนี่ยยิ่งกว่าพินอคคิโออะผมอะยาวอย่างนี้เลยสันจมูกก็สันเป็นคมเลยทรงผมก็ทรงไฮไลท์เลยไม่ใช่ แต่พอผมกินมาม่าไปไม่ถึงวันมั้งจมูกผมกลับไปเป็นอันนี้คือทรงเดิมเลย original เพราะว่าผมวันนั้นผมไปกินมาม่ารสดั้งเดิม
พี่เจมส์ครับเมื่อวานผมสั่งไก่ย่างมันไม่เห็นเดินมาหาผมเองเลยอ่ะงงจัด
หรือว่าแม่ขาโกงวะร้านอื่นอาจจะเดินนะครับร้านนั้นอาจจะไม่โดนเพราะว่าแม่ขาโกงผมดูทรงแล้วคนสมัยนี้เอาเปรียบกันเล็กๆน้อยๆก็เอาเปรียบกัน
เบื่อแล้วน้ำพริกลงเรืออยากดื่มน้ำเกลือโรงพยาบาล
เนี่ยคุณก็ไปขอหมอสิร้านขายยาก็มีขายโรงพยาบาลไม่ว่าจำเป็นหรอกไปเลยบอกเภสัชผมอยากกินน้ำเกลือไปแค่นั้นเขาก็หาให้แล้วไปกินทำไมโรงพยาบาลยุ่งยากแม่งไปเสียสิค่ารักษาฟรีนิสัยไม่ดีคุณนี่ตั้งแต่มีสิทธิ์รักษาฟรีนี่เริ่มเหิมเกริมมานะ
ถ้าวันสิ้นโลกเขาให้พี่เอาไป3อย่างพี่จะเอาอะไรไป
เอาเมียเอาตังค์
พี่ไม่เอาพ่อแม่กับแฟนไปหรอ เก่งไม่เก่งพี่ปั่นจักรยานมาใส่เดี่ยวกับผมที่สมุทรปราการได้นะครับ
ขอโทษครับ
ถ้าชีวิตคุณมันแย่ก็มาหากระปอมกับผมนะครับขอบคุณครับ
คนละเยะ
เพื่อนผมเล่นเกมอยู่ดีๆมันก็ตุยเลยพี่ไม่ได้เล่นใกล้งูจงอางมันเล่นไปขับรถไป
นี่ไม่มองทางเลยแม่งมองแต่จอสมควรตายแล้วเดี๋ยวไปเลยชาติหน้าเดี๋ยวมันเอาใหม่
พี่เจมส์อย่าเพิ่งออกจากบ้านนะช่วงนี้ผมเป็นห่วงเดี๋ยวเขาเห็นฟันพี่แล้วกระชากคิดว่าทอง
บ้า ทำไมล่ะ ฟันเหลืองเนาะไม่ใช่ฟันทอง
หน้าหนาวแล้วปากเขาแตกกันทำไมซกเล็กยังปากห้อยอยู่เลย
บางอย่างอะเก็บไว้ในใจไม่ต้องพูดมันออกมาถ้าพูดมันออกมาเดี๋ยวจะได้ปากแตกแบบที่พูดอะ
ใครบังอาจกล้ามาว่าน้องผมแบบนี้เอาอีกชอบชอบ
จริง
ผมเดินเข้าไปขอไลน์สาวสาวบอกว่าชอบผู้ชายแบดผมเลยบอกกับสาวไปผมเคยตบหัวแม่ครับแบดพอไหม
แบดมากค่ะพี่หนูชอบพี่
สีอะไรเสียน้ำตา
สี
น้ำตาลตกลงโจกจากโบกมันจังสีพอพอสีขาคนจะงมรึงให้ตายไปจากใจ
เกียรติคักคักเบิดเราจังว่าจังไงถุยยายพายเรือไปวัดยายพายเรือไปแล้วเอาพายไปแล้วยายขาดอะไรถึงไม่ถึงวัด อะไรวะไม่ถึงวัดก็มีเรือก็ของครบแล้วนี่เจ้าเฉลยเลย
ตายอ่ะ
ขัดใจตาย ก็เลยไม่ถึงวัดแล้วยายไปขัดใจทำไมเอ้าอยู่บ้านดีๆก็ดีอยู่แล้วไปพายเรือให้ตายเฉยเลยโง่ชิบหายสมควรตายเลยเดี๋ยวชาติหน้าไปเอาใหม่พี่ผมอกหักแต่เขามีผัวอยู่แล้วทำไงมีผัวแล้วมีพี่อีกไม่ได้หรอ เขามาดูสตอรี่เราเขามีใจใช่ไหมคะไม่ใช่ค่ะเขามีเน็ตเนาะ
ผลวิจัยออกมาแล้วครับ ปลาชะโดไม่สามารถจับฉลากได้
ว่า
เพราะมันไม่มีมือ
เฮ้ยจริงด้วยถ้าปาชโดมีมือแล้วจับฉลากได้อู้เย่เลยสิ นี่เป็นโชคดีของมวลมนุษยชาติที่ได้ความรู้นี่มาขอบคุณเราจริงๆน้องรักพี่ขอบคุณมากทีหลังไม่ต้องจับฉลากปาชโดนี่มันเร็วมาก
พี่ซกใหญ่เล่นเกมเท่มากค่ะ
ขอบคุณครับ
อุลอเล่น55
น้องผมนี่เก่งภาษาอังกฤษสุดยอดพูดภาษาอังกฤษคำไทยคำหรือว่าอะไรเขาได้หมดเรียนจบมาจากอ
ออกฟอร์ด
อกเหล็กแฮ่ล้อเล่นสมัยก่อนเนี่ยเขา12
โอเค
ปีเนี่ยเขาอยู่ที่ลา
โอ้ยลาสแองเจลิส
ดบุรีพอดีขายโอ่งอยู่ที่นั่นขับรถอยู่ตอนถุยผมพูดภาษาไทยเขาแปลภาษาอังกฤษก็ทำได้ภาษาอังกฤษปนภาษาไทยก็ทำได้ไทยคำอังกฤษคำก็ทำได้เดี๋ยวดูสวัสดีครับ
ได้ เอ้ย hi bro
คุณชื่ออะไร
what's your name
มากับใครครับ
you go in กับใครครับ
ผมชอบคุณมากเลยคุณแม่งเห็นตั้งแต่มาตั้งแต่เช้าแล้วผมแอบมองอยู่ตั้งนานนี่ผมขี่มอเตอร์ไซค์มาตั้งแต่ปากซอยนี่ผมขับมาเจอคุณผมแม่งก็ถูกใจเลยนี่มีเบอร์โทรหรือเปล่า
I like in today in morning you go to in bicycle you me telephone number
เย้ ปรบมือ
เนี่ย
นี่แหละคนที่เขาเก่งจริง
อาจมีความลับหรอ พูดดีหอรออ
พูดเพราะเหรอพูดเพราะเหรอมึงไม่ต้องมาพูดเพราะกับกูนะ
ดีอ่ะ
ระหว่างเงิน10,000กับเงิน100,000พี่จะเลือกอะไร
เงิน 100,000เว้ย
ทำไมไม่เลือกทั้งสอง กำแพงในใจเราสูงมาก แต่ถ้าเธอน่ารักมากๆเราจะทุบให้
เรื่องไปทุบเขาทำไมอ่ะเขาจะมาจีบไปทุบเขาเฉยที่ใส่เสียไม่ได้มีผัวหรอกชีวิตเนี่ยดูทรงละ
ที่พี่ชื่อซกเล็ก
ปุ๋ยอะไร
เพราะของของพี่มันเล็กใช่ไหมหนูแค่สงสัยอะค่ะ
เฮ้ยไอคนที่แล้วก็พูดแบบนี้น่ะเอามาพาดไป3 คนแล้วไอ้คนที่พูดอย่างเงี้ยโดนเบิร์นเยี่ยวลาดน่องอ่ะ
พี่ซกใหญ่รู้ไหมคะว่าทำไมบิ๊กซีตัวซีทำไมถึงตัวใหญ่เพราะถ้าเป็นซีเล็กจะกลายเป็นปลากระป๋อง
ทีเล็กทูน่าเลยดีแล้วให้หมากินนะทุย
ถ้าอยู่ใกล้งูจงอางจะเป็นอะไรไหมครับ
ตาแปลกๆจริงๆอยู่ใกล้งูจงอางเป็นอะไรมันเป็นหวัดนิดๆละมั้งให้ตายสิไปหาหมอเดี๋ยวหมอกินยาพาราเดี๋ยวก็หาย
ไปดูดวงมาหมดดูบอกจะมีผู้หญิงมาหลอกเอาตังค์ตอนนี้เครียดมากไม่รู้จะเอาตังค์ที่ไหนมาให้
ใช่แต่หมอดูเป็นผู้หญิงไหมใช่นั่นแหละคนที่จะหลอกเอาตังค์เรารู้แล้วก็ไม่ต้องจ่ายซะชิ่งเลย
กินเบียร์กับเพื่อนมา3 ชั่วโมงเบียร์ไม่หมดแต่รู้เรื่องชาวบ้านหมด
ไปทางขี้ดินทากันแล้ว
สวัสดีค่ะพี่หนูเพิ่งดูพี่ครั้งแรกพี่ชื่ออะไรหรอคะเครื่องหมายดอลลาร์หนูชื่อหมอยยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
สวัสดีครับ ตกเล็ก <laughs> ชื่อมีเยอะแยะมึงตั้งอะไรมึงไปโกรธครอบครัวเหรอไว้ตั้งชื่อนี้ให้อะฮะเด็กหญิงหมออ้อย
สี่ห้อ
ตอกเฮ้ยใครไปจีบสาวสาวบอกหนูชอบคนตีค่ะเราก็เลยตีหอกซะ
ขอสาวได้ไหมครับ
ได้
สาวหน้า
เอาไหมเอาไหมมาเมียเอาไหมเอาไหมเอาไหมมาเมียมาเมียเอาบัวบัวดิเอาเมียเอาไหมเอาไหมเอาไหม
พี่ชื่อซกเล็กใช่ไหมคะแสดงว่าขนาดก็เล็กตามชื่อใช่ไหมคะ
ใช่ ไม่เอาอันใหญ่เลย สาวๆบอกชอบหนูชอบคนมีอนาคตค่ะเอ้าแต่พี่มีอนาคอนด้าเนี่ยแม่งเขาเลยไม่ชอบครับ
ผมเจอคนโรคจิตเขาบอกว่าถ้าผมเปิดจูดี้ให้เขาดูจะให้มาม่าผมแปบนะไปต้มมาม่าก่อน
ดีไหม <laughs> โรคจิตเลยทั้งมึงทั้งคู่เลย
พี่ซกเล็กเหนื่อยไหมคะที่มีคนปั่นประสาทช่วยไม่อยากให้โดเนทเองสมน้ำหน้าฮ่าฮ่า
เหนื่อยครับ นี่ก็มึงเลยคนเดียวเลยนะคนอื่นเขาก็ดีๆนะทุกคนนะ
พระอะไรอยู่เกาหลีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตอกเฉลยพระถังซัมซุง
พระถังซัมจั๋ง
พี่ครับแล้วพระอะไรร้อนครับติ๊กตอกตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยพระถังซัมเมอร์พี่ครับแล้วพระอะไรเป็นคนดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกตอกก็พระถังนั่นแหละครับจะคิดทำไมเยอะเขาบอกว่าคนที่ชอบเบ่งกล้ามแขนจะหล่อเท่และเป็นเกย์ด้วยจากน้องหมอยค่ะเขาบอกว่าถ้าช่วยตัวเองบ่อยๆเส้นเลือดที่แขนจะขึ้น
ครับ พระถังซัมซุง พระถังซัมเมอร์ เลือด
แหมดูอย่างไวเลยนะพี่ซกเล็ก
โดดร่มไงวะพี่
เมื่อวานผมไปร้านเหล้าเขาบอกกินให้ถึงเป้าจะได้กินฟรีผมก้มลงไปกินเป้าตัวเองทำไมไม่ได้
<laughs> กินให้ถึงยอดครับจะกินถึงเป้านั่นเป้าเกงแล้วมึงไม่รู้เรื่องซะแล้วนี่ไม่น่าออกมาจากร้านได้
เมื่อวานผมเล่นทำไมกล้องปืนผมถึงมองไม่เห็นอะครับ
ทำไมล่ะ
ลืมไปใช้กล้องห้วยไร่
ทิมอ้ายบ่ว่าขอร้องแก้วตาจักหน่อยได้บ่ไม่ใช่กล้องนะกูร้องอะไรก็ไม่รู้
พี่ซกเล็กค่ะน้องหมอยโดนไล่ออกจากงานน้องเครียดมากค่ะเพราะหนูด่าหัวหน้าว่าอีแก่
จ้า ไม่เป็นไรค่ะสู้ๆนะคะน้องหมอยเพื่อเราไปเปลี่ยนชื่อเถอะไปพูด ชื่อฟังดูแปลกๆว่ะ
พี่ซกเล็กค่ะน้องหมอยเจ็บน้องสาวมากค่ะเขากระแทกหนูตั้งแต่6 ทุ่มถึง6 โมงเช้าหนูเจ็บจังเลย
อดทนนะลูกชีวิตคนเรามันก็เกิดมาลำบากงี้แหละพี่ก็ช่วยอะไรไม่ได้น้องจะให้พี่ช่วยยังไงเราจะวิดีโอคอลมาส่องให้ดูเหรอให้พี่ดูเหรอว่าตรงเจ็บตรงนี้อย่างนี้เหรอโอ้โหทายานะทายาหม่องแล้วก็หาย
ภาษาอังกฤษวันละคำวันนี้ขอเสนอคำว่าไอซัสแปลว่าคุณหล่อมากขอบคุณครับ
มา โอ้ขอบคุณมากครับไอ้สัตว์เอ้ยขอบคุณมากโอ้สุดยอด
หมอยได้ยินว่าคนที่เสียงใหญ่จะหล่อ
เออ
พี่ซกเล็กอย่าทำค่ะเสียงพี่น่ากลัวมากค่ะผมตั้งใจผูกโบตัวเองเป็นของขวัญให้คนคุยแต่เขาบอกว่าอยากได้ของขวัญไม่ใช่ของตาย
ไอ เขาไม่ชอบหมาลูก
ดังที่วัวตัวหนึ่งเคยพูดไว้ว่าไม่ออมอมอไม่ออมอมออาแอ
ว่า ที่พูดมาก็มีเหตุผลมีความจริงใจซ่อนอยู่ข้างในเนื้อหาคือฟังแล้วแบบคือปลาบปลื้มอะขอบคุณมากนะที่วัวพูดได้
ดังที่ฝรั่งคนหนึ่งบอกไว้ว่า How it gonna be okay gonna bok but if it not okay it not okay yeah I know you are small hum but still very เล็ก
ขอบคุณครับไม่รู้ความหมายคืออะไรแต่คือมันต้องดีอ่ะเชื่อผมมันต้องดียังไงก็ต้องดีฟังดูก็รู้ผมนี่12 ปีที่ลาดบุรี
พี่ซกเล็กชูนิ้วโป้งหน่อยค่ะ ถ้าชอบผู้ชาย
เออ
พี่ครับวันันี้วันเกิดผมพี่ช่วยอวยคมให้หน่อยครับ
คร บ อวย
อวยพร
อวยพร มึงถอดกางเกงเลย
Happy birthday to me
อุ้ยขอบคุณ
บอกตัวเอง
ไม่ผมอยากลำ
เอาดีครับ วันนี้สันเกิดผมจริงๆ
Happy birthday to you
บุหรี่อันตรายนะครับลงผมเสียเพราะบุหรี่
ทำไม อ๋อเป็นมะเร็งปอด
แกข้ามถนนไปซื้อโดนรถชน เปลี่ยนแค่ปีปากดีเหมือนเดิม พี่รู้ไหมครับ ทำไมพระเจ้าตากถึงแพ้
ทำไม
เพราะโดนพระนเรศวร
<laughs> เดี๋ยวนี้สู้มือไง
Happy New Year ครับ
เอ้ย New Year New Year สิแม่งจะเอาเมียตั้งแต่ต้นปีเลยเหรอวะ
แอดด้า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 
ทำไมมึงไม่ใส่กีโต้ เป็นไงไก่บ้านผมไม่ชอบอาบน้ำฝักบัวครับทุกคน
ชอบอะไร
ชอบขันมาก
ผลวิจัยเผยแล้วว่าการว่ายน้ำไม่ใช่การพนมมือใส่น้ำหลังจากที่คนไทยสับสนมาเป็นปีๆ
เข้าใจผิดไปตั้งนานไอเราก็คิดเอาไว้นะสวัสดีครับไม่ใช่ขอบคุณมากนี่อันนี้คือคนที่มีความรู้จริงๆครับทุกคนนะ
ถ้าผู้ชายเล่นเกมยิงปืนโตมาจะกลายเป็นกระเทยทุกคนจากหมอหมอยนะ
ว้าวขอบคุณคุณหมอหมอยมากไอ้นี่พี่ต้องวิ่งไวๆ
เสื้อสวยครับดมอะไรครับ
เสื้อดีที่หมครับดมที่เหงือรางวัลให้
ช้างกลัวอะไรเอ่ย
ช้างกลัวหนู
ชะฉิงตีดังชะช้างวิ่งหนี
ซอโซ่ล่ามตีชอกถุย ว้าวผมว่ามาสอบภาษาไทยเลยตอนนี้หนึ่งที่เนี่ย
มดอะไรหายากมดแหลว
หมด เนี่ยแล้วมันหมดแล้วยี่ไปทางหมดแล้วคนที่ไหนวะเขาก็รู้หมด
ทีมอะไรก็ไม่รู้
อยากได้เสื้อต้องทำไง
ใคร เว้ยอ่ะ คุณเอาเสื้อออกไป อ่ะมันจะถอดให้คุณ
ปีใหม่นี้เขาดาวที่มอนนะมอนพาโฮมทีนอน
มอนอะไร อันนั้นมันหมอนไม่ไปทางง่วงซะแล้วนี่นะเนี่ย
คูลาซาแมกกาโลเนคิวันเรไว LAATM แฮ
ที่พูดมาก็มีเหตุผลเนี่ยเป็นคนที่พูดแล้วกลั่นออกมาจากหัวใจนะคือผมฟังแล้วแบบจริงๆรู้สึกดีนะเวลามีคนมาคุยอะไรกับเราอย่างเงี้ยเราก็ซาบซึ้งอะบางทีหัวใจเราตื้นตันแบบอยากจะร้องไห้ออกมาเลยนะไม่ใช่เพราะซึ้งนะฟังไม่รู้เรื่อง
หน้าหล่อๆแบบพี่ทำโรงบาลไหนได้บ้างครับ
ผมว่าคนอื่นเขาหล่อ10ป่ะผมไปหล่อ11อ่ะเพราะว่าผมมันหล่อเกิน
เสื้อเท่
อุ้ยขอบคุณครับ
ไซแม่น้องหมูเด้ง เสื้อสวย ไซพอดีหมา
เสื้อพี่อ่านว่าอะไรครับเสื้อมันเป็นเสื้อของคนดีอะครับปี 2014 เราเป็นคนไม่ดีใช่ไหมปี 2025 เราต้องเปลี่ยนตัวเองใหม่ให้มันเป็นคนดีนะครับดีที่หมดมที่